ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมือนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดพระโต้งเนาะค่ะมาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็เข้าไปกราบนมัสการ พร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อ
โอ้มาตามแนวทางครับ
แนวทางของวัดวัดสิบหกพฤษภาเนาะ
ครับ โอ้งวดวังหันเนาะ
เป็นไดมานบ่
ครับบอกว่าให้เอาเก้าใส่เด้อรับผู้ใดมักเลขสามตัววะติ
ครับ เป็นนั่นเอาใส่ทั้งสี่สี่หาง
ครับ บัดนี้เอาใส่แล้วเพิ่นก็มาตัดไอ้สองตัวนํติ
ครับ
โอ
เป็น้เป็นยังยังดวงเพิ่นอยู่ดอก
ยโอ้ยผู้ ครับ คือว่าน่ะเนาะอาจารย์เนาะอัน
อืม
ดวงไผดวงมันเนาะ
ครับอ๋อลืม
บัดบัดเพิ่นสิถูกนะบอกให้เอาเก้าใส่เพิ่นก็เอาเก้าใส่หลักร้อยเอาไปก็ยังไปตัดเลนสองตัวก็ยังเข้า
งาน
โอ้ยแต่ว่า <laughs> ผมนี่ก็สิเอาบ่เป็นดอกเด้อ
งานดวงเพิ่นดอกพ่อ
ครับ โอ้แต่ว่า สองกะไขมาหลายคูอยู่เนาะติดสองแหมเลขติดสองแหม
งาน
ครับบัดนี้งวดไม่เพียงไรครับคำนวณเราไปเนาะครับ
ครับจำนวนให้วันหนึงนี่พ่อแต่ว่านั่นลูกก็โยมพ่อเพิ่นมาเอาไปแล้วล่ะแต่เพิ่นเอาใบที่ว่าลูกคำนวณไปนำลูกก็ได้คำนวณใหม่
ครับ โอ้
คำนวณใหม่ก็ตัวเก่านั่นล่ะ
ครับ
ตัวที่ว่าคำนวณนั่นล่ะ ของงวดนี้
ครับผม
ของงวดสิบหกพฤษภาคำนวณให้
โอ้นี่สิบหกพฤษภา
ร้อนๆเลย
โอ้เดี๋ยวได้หาแนวทับไปก่อนเด้อบาน นะครับ นี่เป็นไร
อ๋อ เห็นบ่ล่ะพ่อที่บ่เห็นอ๋อ
อ๋อได้อยู่
ครับ
นี่กะ
อืม
งวดวันที่สิบหกพฤษภา
ครับ
กะย่างละอ่า สี่คู่คือเก่านะครับเนาะทั้งบนทั้งล่าง
ครับ งานพ่อสี่คู่คือเก่า บนสี่คู่ล่างสี่คู่
ว่าได้
เอาได้ได้อยู่ดอกเนาะ แต่มัก
ครับ
เอ่อสามตัวเอาแปดใส่พ่อ
หลักร้อยนี่อ่าตัวที่สามนะครับให้จับแปดเป็นปะ
งานครับเอ่อเอาใส่สี่สี่คู่บน
ครับผม เอาใส่ชุดชุดนี้ป่ะครับ
ชุดสี่คู่บนนะพ่อ
ชุดอ่าสี่คู่บนเนาะ
ครับ
กสิมีสามห้าสามเจ็ดห้าห้าห้าเจ็ด
ครับ
นะครับชุดบนเนาะถ้าผู้ใดมักสามตัวก็ให้จับแปดใส่
ครับ
ครับผมส่วนล่างก็สิมี สี่สอง สองสอง สี่ศูนย์ เอาสี่สองมันคือมีสองคู่ครับ
อืม สี่ศูนย์สองสองเดี๋ยวนะพ่อ
อืม
สี่ศูนย์สองสอง โอ้ สองศูนย์พ่อสองศูนย์
สองศูนย์บ่ครับ
เนี่ย
โอ
เขียนให้ลูกไม่เนี่ย
้ นี่บ่
ครับ
ตัวนี้เป็นสองศูนย์เนาะ
เนี่ย
อ๋อ
ไม่ ครับผม
อ๋อ <laughs>
ลูกก็ลืมเบิ่ง
ครับผม
ครับสองศูนย์พ่อ
ครับ ครับในส่วนของล่างมีสี่สอง สองสอง สี่ศูนย์ ครับแล้วก็สองศูนย์ สี่หางคือกัน โอ้สี่สองนี่เลขตัวเก่าเนาะ
แม่น
ครับเลขตัวเก่างวดวังหัน
แต่มันมาล่าง
ครับ
งวดนี้
งวดนี้มีโอกาสที่สี่สิมาทั้งล่างมันบ่ครับสี่กับสองนี่
แม่น
ติดสองอยู่สามหางติด ติดสองสามหางอันนี้สี่ศูนย์อ๋อ
เลข เลขวันจันทร์นี่เลขวันจันทร์นี่ให้ติดแปดติดแปดกับติดสี่ไว้พอ
วันจันทร์เป็นบ่ครับ
ครับ เลขวันจันทร์ถ้ามักวิ่งก็ให้วิ่งสี่วิ่งแปดไว้
ครับ ครับถ้าวิ่งเนี่ยคือวิ่งสี่กับวิ่งแปดนาะครับ
ครับ
อ๋อถ้าวิ่งนี่สี่กับแปดนะ
มักวิ่ง
ตัวนี้มีเอ่อตัวใดมักเป็นพิเศษบ่ครับใน สี่หางบนสี่หางล่าง
ที่ลูกมากนี่ก็มีหาเจ็ดนะพ่อ
ห้าเจ็ด
หาเจ็ดสามหา
ผมวงไว้จักหน่อย
ครับ
อ่ะขีดขีดก็ได้ ห้าเจ็ดสามห้าขีดไว้ สามห้ากับห้าเจ็ดจี
อืม
อืม
แปด แปดสามห้าหรือแปด หรือห้าเจ็ดแปดหรือแปดห้าเจ็ด
ครับ
งาม
ก็ซับกันไปซับกันมาเนาะ
ครับงามงาม
อืม เอานี่ก็เป็นสูตรเลขคำนวณครับแล้ว งวดนี้ได้สีได้เฮ็ดขันบ่ครับ
ขันนี้วันพระตรงกับวันไหนบ่ลูกก็ลืมเบิ่ง
วันพระบ่
แม่นวันพระ
อ๋อ แต่ว่าต้องเฮ็ดขันคือต้องเฮ็ดวันพระ
ครับวันพระ
ครับเฮ็ดวันพระเท่านั้นเนาะ
ครับ วันพระพระน้อยพระใหญ่ก็ได้
ครับ
วันพระ
ครับแล้วน้ำมนต์ยังเหลืออยู่บ่ครับเดี๋ยวนี้ที่
ยังบ่น้ำมนต์โยมแม่เพิ่นก็มาให้จากเอ่อที่ว่าเอ่อ ตากเอ้ยหยังก่อนน้ำน้ำตาโขง
ครับผม
สะดือโขงนั่นแหละพ่อ
อ๋อยังเหลืออยู่เนาะ
ครับยังเหลืออยู่
อ๋อก็แสดงว่าถ้าเป็นช่วงวันพระเอ่ออาจารย์ก็สิ จั่งค่อยสิเฮ็ดได้
ครับ แม่น
ครับผมก็แสดงว่างวดนี้ก็สิมีข่าวดีอยู่ตัวสั่นฟังบ่
เอ่ออืมปฏิทิน มีแต่ปฏิทินเก่าพร้อมแหม
บ่
ลูกก็ลืมเอ่อเบิ่งปฏิทินว่า เพราะว่าต้องเฮ็ดวันพระถ้าวันพระนั่นมันนั่นก่อนเลขจะออกนี่ลูกก็เฮ็ดได้อยู่
ครับ
เพราะว่าเหรียญอิหยังก็มีอยู่เหรียญโยมแม่เพิ่นก็มาให้อยู่
ครับ
ครับ
ต้องเป็นแปด แปดค่ำก็ได้สิบสี่สิบห้าค่ำก็ได้แม่นบ่ครับขอแค่เป็นวันพระ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อโอ้แสดงว่าจะท่านอยู่หรอกน่าจะเป็น เสาร์อาทิตย์จันทร์น่าจะเป็นอยู่ช่วงนี้นะคิดว่าถ้าเป็นวันช่วงวันพระครับ
ครับ แม่น ครับ
ก็แสดงว่าใกล้แล้วครับผมเอาก็สิมีข่าวดีมาฝาก เอฟ ซี อยู่ดอกครับว่าซั่น
สิบห้าว่าสิบห้า
ครับ
สิบห้าเป็นวันพระ
วันที่สิบห้าบ่
ครับ
ก่อนหวยออกมื้อหนึ่ง
แม่นก็สิทันทันอยู่ถ้า
อ๋อ ครับ
ถ้าสิเฮ็ดลูกก็เฮ็ดได้อยู่
ครับผม อืม ช่วงนี้เราช่วงนี้ไม่มีอาจารย์
ฝัน
ฝันแน่บ่ครับช่วงนี้
บ่ว่าว่าฝันยากลูกเป็นที่ว่าพระฝันยากอยู่
ฝันยากดี
ครับแต่ละงวดนี่ บ่ค่อยฝันบ่ถ้าฝันนี่ก็ฝันนี่ก็ตีเป็นเป็นเลขได้เลยถ้าถ้ามักเลข
ครับ ครับ
ตีเป็นเลขเป็นเบอร์ได้เลย แต่
อ๋อ
มันบ่ค่อยฝันไง
คือโดยปกติเนี่ยสิบ่ฝันแต่ว่าถ้าฝันนี่ส่วนมากก็สิคิ้วสิเข้าจังซี่บ่ครับ
ครับ ครับแม่น
อ๋อ
เพราะว่าฝันงวดใดเอ่อโยมเว้าโยมเพิ่นฟังหรือเพิ่นตีมันก็แม่นโลด
ครับ ครับ
มันก็ตีบ่ยากจังซี่บางเที่ย
ปกติเนี่ยสิบ่ฝันแต่ว่าถ้าฝันนี่ส่วนมากก็สิคิ้วสิเข้าจังซี่บ่ครับ
ครับ ครับแม่น
อ๋อ
เพราะว่าฝันงวดใดเอ่อโยมเว้าโยมเพิ่นฟังหรือเพิ่นตีมันก็แม่นโลด
ครับ ครับ
มันก็ตีบ่ยากจังซี่บางเที่ยก็ฝันว่า เห็นเป็นตัวเลขหรือเพิ่นฮ้องมาบอกจังซี้
ครับ
เพิ่นก็ตีเพิ่นก็ถูกจังซี้นะ
ครับ
แต่มันบ่ค่อยฝันจังซี้
อืม
ที่ว่าฝันยาก
อะไรนะ เอาอยู่แล้ว <laughs> เอาเอาเบิ่งอันนี้ชัดเจน
ครับ
เดี๋ยวสิได้พบอยู่ อันนี้ครับ นี่นะ วันพระเดี๋ยวผมลงปฏิทินแป๊บนึง ถ้าเป็นวันพระนี่ เมื่อนี้มันจะคำหรอ
มื้อนี้วันวันที่ วันที่เจ็ดบ่มื้อ
อ่าเมื่อนี้วันที่หกครับ
หก
เมื่อนี้วันที่หก เมื่อนี้หกคำมื้อฮื้อวันพระแปดคำ
อืม หกวันที่เก้า
ครับ
วันที่เก้าแม่นบ่พ่อ
ครับวันว่าวันที่วันที่แปดที่แปดคำเมื่อนี้ขึ้นหกค่ำไหมครับวันที่หกขึ้นหกค่ำ
อืม
กับแปดค่ำกับวันที่แปด วันที่แปดก็สิเป็นวันอาทิตย์
อืมวันอาทิตย์
ครับ พอดีแล้ววันอาทิตย์วันแข็งวันวันวันแข็งนี่เฮ็ด
วันอาทิตย์ ได้อยู่พ่อได้ได้อยู่เฮ็ดได้อยู่ อืม
ช่วงวันอาทิตย์
อ้อว่าสิได้บอกโยมแม่เพิ่นว่างโอ้อั่น
ครับ
เพราะว่าให้เพิ่นแต่งขันให้ลูกถึงจะเฮ็ดได้ เพราะว่าแต่งเองบ่ได้ว่า
โอ้ขันนี่บ่ครับ
แม่นขันครู ขันครูขัน
อืม
เอ่อจะเฮ็ดขันจะเฮ็ดเอ่อน้ำตาเทียนนี่ต้องมีขันเพราะว่าขันครู
ครับ
ขันครูก็สิมีหลายๆอย่าง
ครับผม
มีน้ำอบมี ขันห้าขันแปดขันหมากเบน
อืม
ธูปเทียนหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็มีเงินเก่า
ครับ
เงินเก่าพร้อมจะเป็นเงิน
เงินเก่านำติ
ครับเงินเก่า เงินสมัยเก่าเงินห้างเงิน
ครับ
เงินนั่นนั่นอ่าสร้างสามเศียรหรือเงินของล่อหาก็ได้
ครับ ครับ
หรือเงินบาทเก่าก็ได้
ไอ้เงินเงินห้างเงินนี่เราเอา
เป็นของเก่า
เฮ็ดได้หลายเทื่อบ่ครับเงินอันหนึ่ง
เอ่อก็ได้หลายเที่ยแต่ต้องต้องเว้นแหน่จักหน่อยก็
ครับเว้นงวดจั่งซี้บ่ครับเว้นไป
อ่าเว้นเว้นจักสองงวดสามงวดจั่งซี้ค่อยค่อยเอามาเฮ็ดใหม่
ระยะ ครับ
อ่าเฮ็ดต่อต่อต่อเลยนี่มันมันจะบ่ค่อยคิวปานใด
ถ้าเฮ็ดต่อๆบ่ค่อยคิวแม่นบ่ครับต้องเว้น
แม่นก็ก็คือจั่งก็คือจั่งคนนี่ล่ะพ่อ
ครับ
ไม่ว่ามันเฮ็ดงานอ่าทุกมื้อทุกมื้อหรือใช้กำลังหลายต่อๆกันเนี่ยมันก็สิอ่อนกำลังหรือหมดกำลังก็เหมือน
ครับ อ๋อ
ก็เหมือนก็เหมือนที่ว่าเหรียญนั่นล่ะเหรียญนี่เพราะว่าเป็นหยังต้องเอาเหรียญเก่าเพิ่นก็สิมีพุทธคุณหรืออันนั้นของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
เหรียญสมัยเก่าบ่คือทุกมื้อนี้ที่ต้องเหรียญ
ครับ
จั่งซั้นเงินห้างเงินหยังสมัยเก่ามันสิเป็นราคาหรือเป็นของที่ว่าหายาก
ครับ
ก็มีก็สะสมไว้ก็สิ ให้ลูกให้หลานเบิ่งข้างหน้า
ครับผม อ๋อ เอาก็เดี๋ยวก็ รอฟังข่าวดีเนาะครับเนาะก็ลองเบิ่งถ้าเกิดว่าสมมุติโยมแม่เพิ่นว่างเพิ่นเฮ็ดขันให้ได้ก็จั่งค่อยสิได้เฮ็ดเนาะ
แม่นเพราะว่าเงินเงินเงินโยมเพิ่นก็เอามาให้ลูกแล้วล่ะ
ครับมื้อแปดค่ำวันอาทิตย์ ครับ
เงินเก่ามาให้ไว้ไว้ให้ลูกสวดหลายหลายมื้อแล้วล่ะ
ครับผม
คันเพิ่นแต่งขันให้ลูกก็สิได้เฮ็ด
ครับ
ก็สิเอาน้ำตาโขงนั่นล่ะเฮ็ด
ครับ
น้ำตาโขง ก็ผสมผสมน้ำน้ำธรรมดานี่ก็ได้อยู่
ครับ
เพราะว่าถ้าสิเอาน้ำตาโขงเลยมันบ่พอ
อืม
มันขวดน้อยๆนึง
ครับ
ต้องเอาผสม
แล้วก็เอามาผสม
ครับผสมน้ำอันนั้นน้ำที่ว่านั่นเอามาจากวัดคำชนเพราะว่าลูกเฮ็ดขันน้ำมนต์นี่บ่ได้เอาน้ำกินหรือน้ำดื่มธรรมดาเฮ็ดครับว่า
ครับ อ๋อ
หรือไปเอาไปเอาคือจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ที่ว่ามาเฮ็ดของแต่ละเทื่อ จะบ่ได้เอาน้ำธรรมดาเฮ็ด
ครับ
คือน้ำมนต์ให้ญาติโยมจังซี้ก็สิบ่เอาน้ำธรรมดาก็สิเอา
ครับ
น้ำที่ว่าเอามาจากคำชะโนดสองนั่นเนาะ
ครับ ครับ
ที่ว่าวัดคำชนนั่น
วัดคำชนเนาะ
ครับ
อืม
โยมเพิ่นไปเอากระติกติกกันร่อนมาให้มาไว้
ครับ เอาแต่จังไดเดี๋ยวก็สิได้ถามข่าวถามข่าวหลังจากวันที่แปดหลังวันพระเนาะครับเนาะถ้าเกิดว่ามีข่าวดีจังไดก็สิได้มา
ครับ ครับ มันก็ได้
ติดตามมาฝากไปฝากตอนทาง เอฟ ซี
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพระโต้งเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ คำนวณเลขฝากต้อนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะพี่น้องก็เน้นให้แล้วเนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้จับเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะหวยมันก็มีเข้ามีหลุดกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ พระโต้งก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องนะคะ ค่ะก็จากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ฝากกดติดตามทางช่องเบนเทนพารวยด้วยเนาะค่ะช่องใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ